สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Bakery Delight นะคะ by Wannapa สำหรับคลิปนี้จะชวนมาทำ Blondie Brownie นะคะ ซึ่งก็คือ บราวนี่ชาเขียวมัทฉะนั่นเองนะคะ ส่วนผสมก็แสนง่ายนะคะ มีวัตถุดิบอยู่เพียงแค่ 5-6 อย่างเท่านั้นนะคะ ซึ่งวันนี้มัทฉะกรีนทีที่เลือกใช้จะเป็นยี่ห้อในรูปเลยนะคะ เพราะว่าสีค่อนข้างสวยนะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe Channel ไว้ด้วยนะคะขั้นตอนแรกค่ะ เราใช้ไข่ไก่สด 2 ฟอง นำมาตีกับน้ำตาลทรายให้ละลายนะคะ ซึ่งน้ำตาลทรายในวันนี้เราเลือกใช้น้ำตาลทรายเบเกอรี่ เพราะว่าเขาจะมีเม็ดเล็ก ละเอียดแล้วก็ละลายได้ง่ายค่ะ ลักษณะการตีนะ เราจะไม่ใช้แรงเยอะมากนะคะ เพราะเราไม่ได้ต้องการให้อากาศเข้าไปด้านในของส่วนผสมเยอะนะ จากนั้นเราเติมกลิ่นวานิลาลงไปค่ะ และก็มิกซ์ส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวเราไปตุ๋นช็อกโกแลตกันค่ะ สำหรับช็อกโกแลตที่เราใช้ในวันนี้นะคะ จะใช้เป็นไวท์ช็อกโกแลตอยู่ที่ 34% นะคะ พร้อมกับเนยเค็ม ในส่วนนี้นะ ถ้าเกิดใครต้องการที่จะใช้เนยจืดก็สามารถใช้ได้นะคะ และเพิ่มเกลือลงไปในส่วนผสมเล็กน้อยนะ เราสามารถใส่ผงชาเขียวลงไปแล้วก็นำเข้าเวฟนะคะ ใช้ไฟไม่แรงมากนะ ระยะเวลาในการเวฟอยู่ที่ประมาณ 1-2 นาที เราก็เอาออกมาคนนะคะ ดูว่าช็อกโกแลตกับเนยละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรานำส่วนของช็อกโกแลตที่เราเวฟละลายไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นำมา mix กับส่วนของไข่และน้ำตาลที่เราตีไว้เรียบร้อยแล้วนะ เรานำ2ส่วนนี้นะคะ มาผสมให้เข้ากันดีนะคะ ก่อนที่เราจะเติมแป้งนมผงนะคะ ในส่วนขั้นตอนการผสมนี้นะคะ ให้เราระวังนะว่าช็อกโกแลตนะจะต้องไม่ร้อนมากนะคะ แค่พออุ่นๆก็พอนะคะ ถ้าเกิดร้อนมากเกินไปจะทำให้ไข่สุกได้นะคะ และช็อกโกแลตที่พออุ่นก็จะช่วยทำให้น้ำตาลในส่วนของไข่ละลายได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งจะมีผลนะคะต่อการทำให้บราวนี่ของเราเกิดหน้าฟิล์มสวยนั่นเองค่ะ ยิ่งน้ำตาลละลายมากเท่าไหร่นะคะ หน้าบราวนี่ก็จะเกิดฟิล์มนะคะ แล้วก็สวยเงางามมากกว่านะคะขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรานำแป้งที่เราร่อนเตรียมไว้แล้วนะคะ กับนมผงมาผสมลงในส่วนของเหลวได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะไม่ใช้เวลานานนะ เราจะคนอย่างเบามือ และก็คนเพียงแค่ให้หมดเม็ดแป้งก็พอได้เลยนะคะ การคนนานจะทำให้เนื้อขนมของเรามีความเหนียวได้นะคะ เดี๋ยวเราลองดูนะ การคนแบบนี้นะคะ ใช้เวลาเพียงแค่สั้นๆ แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมเทใส่พิมพ์อบกันได้เลยค่ะ สำหรับพิมพ์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นพิมพ์กลมขนาด 1 ปอนด์นะคะ ซึ่งเราจะได้เนื้อขนมหลังจากที่เราอบสุกแล้วนะ อยู่ที่ประมาณ 1 นิ้วนะ ก็ไม่สูงจนเกินไปนะคะ เราก็ไม่ได้บางจนเกินไปนะ เป็นความสูงที่กำลังพอดีเลยนะคะ ซึ่งเราจะนำพิมพ์มา แล้วก็ตัดกระดาษอยู่2ส่วนนะคะ เราไม่ได้ทาเนยใดๆรอบพิมพ์นะคะ ให้ดูตามการวางพิมพ์ได้เลยนะ วางกระดาษไขแบบนี้นะคะ ง่ายๆนะ แล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ จากนั้นเราก็เทส่วนผสมของขนมที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วลงในพิมพ์นะคะ อย่าลืมวอร์มเตาอบก่อนนะคะ วอร์มเตาอบอยู่ที่ประมาณ 170 องศานะ โดยที่เราจะใช้เวลา ในการวอร์มประมาณ 10-15 นาทีก็ได้ค่ะ แล้วแต่เตาของบ้านใครบ้านมันนะคะ ก่อนที่เราจะนำเข้าอบนะ ให้เราจัดแต่งหน้าตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ใครชอบธัญพืชหรือว่าใครชอบ ขนมแบบไหนก็ตามนะ ก็นำมาจัดวางเรียงได้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบก็สามารถเข้าอบแล้วก็เตรียมรับประทานได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เราก็แต่งหน้าให้ดูแบบนี้นะคะ แล้วก็นำเข้าอบนะคะ โดยเราจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 25 นาทีเท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่ชอบให้เนื้อขนมมีความฝัดข้างในหน่อยนะคะ แล้วก็ไม่แห้งมากนะคะ ถ้าเกิดใครที่ชอบให้ขนมแห้งๆเลยสามารถเพิ่มเวลาอบได้นะคะ เมื่อครบเวลาแล้วนะ นำมาเคาะนะคะ รอบๆพิมพ์นะคะ ไม่ต้องใช้มีดแซะเลยนะคะ แล้วก็สามารถยกขนมออกมาใส่ถาดรองได้เลยค่ะก่อนที่จะนำมาตัดนะคะ ให้นำเข้าตู้เย็นนะ แช่เย็นก่อนประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เมื่อเรานำมาตัดจะได้ตัดได้คม สวยแล้วก็เรียบค่ะ ต่อไปก็ได้เวลาชิมแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อด้านในกันนะคะ